4 3 2 take 2
มาม่าได้แต่ถ้าคุณรู้สึกอยากกินขนมปังกรอบที่สดใหม่อย่าใช้ชีวิตความนะมาฟังดูว่าแต่บางคนเคยลองปลูกพิซซ่าแช่แข็งด้วยเครื่องเป่าผมมาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เกดจะมามาร์กหน้า D2G นะให้กับ อภิชาติสามีของเราไม่ใช่ของเราของเกดนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นหรอ พวกเขาต้องไปหาโรงแรมอื่นและเข้าร้านอาหารกินแทนไงล่ะ
นี่นะจะให้ดูนะ นี่ดูความหย่อนคล้อยของหน้านะคะ
แค่จองโรงแรมที่รวมอาหารเช้า
ไม่ทราบว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
และปกติแล้วการไปกินอาหารเช้าที่ร้านอาหารในบริเวณใกล้เคียงจะ
53
อายุเท่าไหร่นะคะ
มีราคาแพงกว่าและอยู่ช้าส่วน
53
เท่าไหร่นะคะ
มากคุณก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีด้วยดังนั้นมันจะดี
53
53 นั่นเดียวเบาเสียงโทรทัศน์หน่อย
กว่าถ้าเลือกกินบุฟเฟ่อาหารเช้าของโรงแรมที่มีทั้งกาแฟชีสแฮมขนมปังปิ้งผลไม้และอาหาร
เบาเสียงโทรทัศน์หน่อ ยนะมาเกดจะมาร์กหน้า D2G ข้างหนึ่งก่อนมาดูนะเป็นยังไงนะคะ
อืม
เกดถ่ายรูปตอนนั่งไว้แล้วนะจะเห็นความหย่อนคล้อยของหน้านะคะแล้วมาดูกันนะว่า D2G ซองนี้นะคะจะช่วยได้ขนาดไหนนะคือเราก็จะไม่บอกนะว่าสรรพคุณเขาคืออะไรเพราะสรรพคุณที่มีในมาร์ค D2G ตัวนี้นะคะคือแบบว่าอย.เขาก็บอกมาแล้วว่าห้ามพูดนะเราก็ไม่พูดนะให้ดูกันเอาเองว่าเป็นยังไงนะอันดับแรกเลยค่ะเตรียมถ้วยมาค่ะ1ถ้วยนะคะแล้วในกล่องของ D2G เราจะมีไม้พายให้อย่างนี้ไม้ปาดไม้มาร์กนะคะให้
เนี่ยที่มันกัดท่อเนี่ยไหลนะครับ
1 อันนะคะ อ่ะเราจะมาผสมให้ดู ซองหนึ่งนะเกดใช้ได้แบบเยอะมากนี่ซองหนึ่งนี่ถ้าเป็นหน้าของเกดเองนะเกดใช้ได้ประมาณเกือบ10 ครั้งอะ พูดเลยไม่โม้ นะแต่อันนี้มันก็เหลือน้อยแล้วนะเกดก็จะมามาร์กหน้าให้พี่ตี ก็ใช้ได้เยอะเทก็ไม่หมดหรอกนะเพราะมาร์กหน้าพี่ตีแค่ครึ่งหน้าพอ <laughs> มาแค่ครึ่งหน้าพอหอมจะให้ดูว่าเบี้ยวไหม
มันฟุ้ง โอ้มันฟุ้ง
เท่านี้พอยังเหลืออีกเลย อ่ะนี่นะคะเห็นไหมไม่รู้นะนี่นะจะเป็นผงแบบนี้หอมมากนะคะ
แกะ นี่ไหนเป็น
เธออย่าดูลูกออกสื่อ
แกะเป็นไหนเป็นลูก
อ่ะ
เอาไม่มีอร่อย
แล้วเราก็จะนะคะนี่น้ำเปล่านะคะผสมเลย เทลงไปนะให้แบบว่าข้นๆอย่าให้มันเหลวเกินไปเพราะเดี๋ยวมันก็จะไหลย้อยนะคะอ่ะ เราก็จะเทนะคะ ประมาณนี้ก่อนคนดูก่อนนะอ่ะน้องเรียกปิดฝาให้หน่อย
เนี่ย ร้อนเหมือนพ่อเลยเดี๋ยว
อ่ะนะคะแล้วเราก็จะรีบคนนะคะเราก็ต้องรีบคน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 เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวดูก่อนผมไม่เห็น เราก็ต้องรีบคนนะคะเพื่อให้เข้าเนื้อกันนะคะแล้วเราก็ต้องรีบมาร์กนะเพราะว่าเขาจะจับตัวเดี๋ยวเขาจะแข็งไม่ทันนะ อ่ะคนให้ดู นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม เราก็จะคนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน หอมไหม
หอมมาก
เป็นเนื้อเดียวกันแล้วหอมไหม พูดค่ะ
หอมมาก
ลืมตาข้างเดียว
อ่ะมาเราจะมาข้างนี้จริงๆพี่ต้องนอนแบบให้มันหงายไปเลยอ่ะพี่ถอยหลังถอยก็เดี๋ยวลงไปอีกได้ไหม
เดี๋ยวต้นน้ำหก
เดียว อ่ะดีๆนะถนัดแล้วใช่ไหมอ่ะมาเราจะมาเริ่มแล้วนะคะ วิธีมาร์กนะเราก็จะนี่ใส่ลงไปเลยมาร์กไปได้ยันคอ
เย็น เย็น
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เย็น
เย็นแล้วแบบสบายไหมล่ะ
เย็น
เราจะมาร์กเราจะแบบว่าเอาเหนียงด้วยนะ
เหมือน น้ำแข็งอะไรเลยมันจ้าบเลย
เย็นจ้าบเลยใช่ไหม
ต่อจากคำว่าเย็นต่อจากคำว่าเย็น แม่ถามรู้สึกอย่างอื่นไหมนอกจากคำว่าเย็นป้าบอกเย็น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 อย่างเดียว
นี่นะคะเราก็จะมาร์กไปนะคะ การมาร์กนะอย่าไปแบบปาดแรงแบบกดกับเนื้อแรงนะเพราะว่าเราจะต้องให้เนื้อมาร์กเขานะคะ แบบว่า
อย่าให้เขาดูจมูกเลย
ถ้าเรากดแรงมันก็จะเป็นเห็นเนื้อเรามาร์กมันก็จะไม่มีติดผิว
ใช่
เราจะต้องแบบว่ายกมือด้วยแบบว่าเบาๆอย่างเงี้ย
ทำเบาๆ
เราอยากให้ริ้วรอยตรงไหนออกเราก็ปาดไปตรงนั้นเราไม่อยากให้มีตีนเป็ดเราก็ต้องปาดตรงตา นี้นะคะ นี่นะคะ เราอยากลบเหนียงเราก็ต้องมาร์กตรงนี้ ไม่ให้มีเหนียง นี่ คนอ้วนก็จะมีเหนียงเยอะ นี่หน้าผงหน้าผากริ้วรอยเราก็ปาดไปนะคะ
โดนผมด้วย
ตรงหัวเถอก็ปาดไปนะคะ
โดนผมด้วย
รอยย่นนะคะ ตรงคิ้วอย่าย่นค่ะตรงนี้อย่าย่นค่ะอย่าย่นค่ะไม่ต้องเลิกตาขึ้นค่ะ อย่าทำหน้าผากย่นค่ะต้องมาร์กตรงไหนมันย่นเยอะเราก็ต้องมาร์กนะคะเพื่อให้ริ้วรอยมันออกนะคะ
เอ้า แล้วเก่ง ไม่เอาไม่กินละ
เพื่อไม่ให้มีริ้วรอยนะคะ อัดคลิปอยู่ค่ะอย่าเพิ่งพูดค่ะ อ่ะจะหมดแล้ว เดี๋ยวจมูกนิดนึงนะคะจมูกนิดนึงนะคะ
โอ้ แม่ใส่ตรงแก้มเยอะมากเลย
อืม
ต้องเยอะเพราะว่าพ่อเหี่ยวไง
ใช่
หน้าเหี่ยวไงแม่ก็ต้องใส่เยอะ
<laughs>
นะคะต้องพอกหนาๆหน้าพ่อโอ้ตรงนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลย ถึงครึ่งหน้าเลยหมดแล้ว
จะหมดแล้วอ่ะจะหมดแล้ว เดี๋ยวนี้จ้ะ แม่ก็ลองเอาตรงแก้มปาดๆหน่อย
ถึงแล้วไม่เป็นไร
แค่นี้ก็ได้ <laughs>
โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้นะคะ
รอให้มันแห้ง
อุ้ยเห็นตรงไหมเนี่ย ให้แห้งนะคะรอสักครู่เดียวนะคะเรียกกับ stop ให้แม่หน่อย
เดี๋ยวมานะ
มาร์ค D2G นะคะเพชรแท้อัญมณีแท้ทองแท้นะจ๊ะอยู่ในนี้นะจ๊ะอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
แม่อยากลอง
แม่ทำให้มันเป็นสวยๆก่อน ยังไม่ได้แกะ
ครับเฮ้ เฮ้
นี่นะคะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่า หน้าจะเบี้ยวขนาดไหน
แม่ขอแกะได้ไหม
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอแกะได้ไหมอ่ะ
ขอถามความรู้สึก
แม่ขอแกะได้ไหม
โล่งมาก
แม่ขอแกะ
รู้สึกไงนะ
โล่ง
โล่ง
ขอแกะได้ไหมอ่ะ
สบายไหม
อืม
ขอแกะได้ไหมอ่ะ
เยียแม่ทำงานหน่อยลูก
อุ้ย
นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูขุมขนดูรูขุมขน
เอามา
นี่คือรูขุมขนพี่
อืม
ขอดูนะ
นี่ดู
ขอดูนะ
อืม
นี่ดูไว้เดี๋ยวถ่ายก่อน
นี่ยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวดิ ถ่ายก่อนว่ารอบแรกรูขุมขนเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมาร์ค ถ้าวันไหนมาครั้งที่สองแล้วมาดู รูขุมขนว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนเพราะว่ามาร์คตัวนี้เขาช่วย ให้รูขุมขนเล็กลงด้วย
ให้ ใช่
อืม
เดี๋ยวเราถ่ายไว้ก่อน
ที่เขาไว้ทำหน้าปลอมน่ะเห็นเนี่ย ใช่ไหมที่ทำให้หน้าเก๋น่ะเนี่ย เนี่ยยังติดอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวสิถ่ายอยู่เห็นไหมเนี่ย ไม่ชัดอ่ะ
วันลับลากาลเวลาที่หมุนเปลี่ยน
น้ำมนต์
ให้เพียงที่มันจะ แค่
อ่ะน้องเดีย
ไม่เปลี่ยน เอาอะไร
เอาไปทิ้ง
ไม่ได้ขอดูหน่อย อยากเห็นอ่ะโอ้โห เต็มเต็ม
โอ้ยเดียพ่อเป็นขวัญคว้าหน้าดำเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูข้างนี้ดีขาวกว่าข้างนี้
ใช่ นี่ แม่ดูตรงเนี้ย ตรงนี้เนียนนุ่มตรงนี้ สาก สากเลยสากเลย พักก่อน
เดียกระดาษช่วงให้แม่หน่อย
ครับเดี๋ยวเนี่ยอันนี้ไปทิ้ง เจ้าโบโรนาฮาโก
เอาผ้ามาก็ได้ลูกผ้าชุบน้ำมาก็
เอาเข้าชุดนะ
เอาไม่ต้องกระดาษชุบมาอย่างเดียวพอ
ใจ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  อาจีอาจีอาจี เอาก็
อ่ะนั่งตรงๆ นั่งตรงๆ ถืออันนี้
อืม
ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดู
อืม เนี่ย
เดี๋ยวสิเอาถือไว้ ถือข้างนี้พี่ ถือใกล้ๆหน้าหน่อยสิ
อืม
พี่ฮะตรงๆ เอาข้างนี้ถือดิข้างนี้ถือ
ของผม แล้วมันก็
มองกล้องสิ
จะลาเอาละ
อ่ะทีนี้พี่มาดูวิดีโอ ดูหน้าพี่
เช็ดหน้าก่อนดิ
อ่ะดูก่อน
อืม
เอาหน้าตรงๆดิพี่จะได้เห็นตรงๆอ่ะตรงๆอ่ะเห็นหน้าพี่
อืม ข้างนี้มันขาวข้างนี้มันดำ
เห็นหน้าเบี้ยวไหม
อืม
เห็นไหมข้างนี้มันยกขึ้นไปกัน
อืม
<laughs> เห็นไหม
อืม
โอเคอ่ะโชว์ค่ะ นี่คือผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ <laughs> พี่จับดีๆพี่ไม่เอามือข้างนู้นจับอ่ะ
เนี่ย
เออทำหน้าตรงๆดิทำหน้าตรงๆ ทำดีๆเห็นไหม
<laughs> เดี๋ยว ยังเบี้ยวเหรอ่ะ
เลิศค่ะ บ๊ายบาย
อืม
ขอบคุณพรีเซนเตอร์ค่ะ เรียกว่าอะไรคะ นี่คืออะไร
มาร์กหน้า D2B
D2G
D2G
เอาตลกอีกแล้ว